อากินทักทายเลยครับ
สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับผม <laughs>
วันนี้เราเจอกันในมาดนายแบบ
เอาวันนี้มาเป็นมาดนายแบบใช่ครับผม
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะแฟนๆก็มาเชียร์คุณเยอะเหมือนกันนะในเดินแบบวันนี้
ใช่ก็ที่จริงเอาจริงดีใจมากครับที่วันนี้ได้มาเดินแบบครับผมเพราะที่จริงก็เดี๋ยวเราจะเจอกันที่ งานเต็มๆอีกรอบนึงแต่วันนี้เป็นเหมือนแบบ press ก่อนอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผม
แสดงว่าวันงานนี่คือคินมีแบบเดินแบบด้วย
มีด้วยครับแต่ว่าคินจะเดินแบรนด์อันไหนบ้างก็ต้องรอติดตามครับผม
แต่เจอกันแน่นอน
เจอกันแน่นอนครับเจอกันแน่นอนครับ
ปกติเราแบบสไตล์ไหนคะ
หมายถึงแต่งตัวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ที่จริงก็โอ้โหผมแต่งได้ทุกสไตล์เลยครับจริงๆแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ street บ้างหรือว่าบางทีก็จะเป็นแบบว่าสปอร์ตบ้างครับผมก็อยู่ประมาณนี้ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วคือครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกหรือว่าเคยร่วมงานมาแล้วค่ะ
เออก็ที่จริงปีที่แล้วคินก็มีเดินครับผมแล้วก็ปีนี้ก็กลับมาเดินอีกครับผมวันนี้รอดูเลยนะครับเดี๋ยวสับๆเลยครับปีนี้
เรียกว่าสบายมากเลยมาดนายแบบของทีมนี้
<laughs> มาในแบบใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวให้ฝากให้แฟนๆรอติดตามทีมใน BIFW ก่อน
ครับผมก็ฝากแฟนๆนะครับผมรอติดตามคินได้นะครับที่ BIFW นะครับผมว่าคินจะเดินแบรนด์ไหนบ้างครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับผม
อ่ะ เราได้เจอกันมีทั้งเป็นทั้งนักร้องใช่ป่ะแล้วก็ตอนนี้เป็นซีรีส์ด้วยแล้วก็นายแบบด้วย
ครับ ครับผม ครับผม
แตกต่างอะไรยังไงบ้าง
เออไล่ทีละอันเลยใช่ไหมครับ
เอาอย่างวันนี้โฟกัสที่
<laughs> นายแบบ
เดินแบบ
ได้เดินแบบก่อนใช่ไหมครับก็ ถ้าแบบตอบแบบ จริงจังเลยนะครับได้แบบมันก็ต้องแบบมีสมาธิมากๆครับผมแล้วก็ต้องแบบ เดินแบบเราต้องแบบ keep posture เราต้องแบบมี posture มีสติตลอดเวลาแต่ว่าถ้าแบบไม่จริงจังเลยก็คือผมยืนแล้วผมเหงื่อออกเยอะเกินแล้วผมไม่รู้จะเช็ดยังไง
เพราะว่าชุดเชิ้ตเราก็เต็มที่ด้วย
<laughs> ใช่ด้วยความที่เราเป็นนักกีฬาด้วยครับเราก็เลยจะติดเหงื่อออกง่ายอย่างสมมติเกิดผมโดนอย่างเงี้ยก็จะเหงื่อออกแล้วเราก็จะแบบยืนแล้วก็เหงื่อไหลเป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างงี้ก็เรียกว่าเป็นกิมมิคของผมแล้วกันครับ
แต่ว่าเราก็ต้อง keep look เดินต่อ
ใช่เราก็ต้อง keep look เดินต่อมีสมาธิต่อห้ามแบบอุ้ยไปจะเผลอไปเช็ดอย่างงี้ไม่ได้อย่างงี้แต่ถ้าเป็นนักร้องเราบางทีเราก็แบบแอบเนียนๆเช็ดได้อะไรอย่างงี้
จะได้
ข้อแตกต่างครับ
แต่ก็เท่อยู่เหมือนกัน
ใช่แต่ก็เท่อยู่ครับแต่ว่าต้องมีสติมากๆเดินแบบเพราะว่าอีกอย่างวันนี้ผมเดินคนแรกด้วยหมายถึงของกับที่คนที่กลุ่มที่สามผมเดินคนแรกแล้วเหมือนกับว่าถ้าผม
ได้เลย
blocking ผิดมันก็จะผิดกันหมดทุกคนเลย
ไปต่อกันเป็นโดมิโนไป
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องแบบมีสติมากๆแล้วต้องนำทุกคนให้แบบไปที่ถูกใช่
แล้ววันนี้พอใจผลงานตัวเองไหมคะ
ก็ที่จริงเรียกว่าโล่งมากเลยนะครับตอนแรกก็แอบกดดันนิดนึงเพราะว่าเราเดินคนแรกเลยครับแต่ว่าที่จริงก็ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับใช่แล้วก็ blocking ก็ถูกเป๊ะเลยครับ
เดี๋ยวรอติด ตามมากในแบบ
ใช่ครับก็ต้องรอติดตามมาในแบบอีกที
นี่เป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ตอนนี้ on air เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ก็ที่จริงผลตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ WeTV นะครับแล้วว่าหรือว่าถ้าอยากจะดูสดก็ทางช่องวันครับผม4 ทุ่ม 15ครับช่วงวันเสาร์ทุกวันเสาร์
แนะนำหน่อยเดือนพรางของเราเป็นยังไงแล้วก็เรารับบทเป็นอะไรเผื่อแฟนๆได้ติดตาม
ครับผมคินก็รับบทเป็นเคนนะครับผมในเรื่องก็จะเป็นเหมือน copywriter ครับผมไปทำงานที่บ้านบ้านหลังหนึ่งแล้วก็เรียกว่าเจอปริศนาในบ้านนู้นอาจจะไปเจอเรื่องแปลกๆลึกลับให้แบบเราต้องแบบคอยแก้ไขอ่ะสุดท้ายเราก็แบบ จะเป็นยังไงอ่ะจริงๆจะเป็นไงต้องติดตามดีกว่าเพราะว่าเรื่องน่าสนใจจริงๆครับผมแล้วก็ location ก็จะ base ที่เชียงใหม่ครับผมเชียงใหม่เป็นหลักแล้วอีกเรื่องที่อยากจะนำเสนอเลยของซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็คือเรียกว่าการท่องเที่ยวครับผมเพราะว่า มีสถานที่ท่องเที่ยวแบบในเชียงใหม่ที่แบบไปน่าไปเยอะมากอยากให้ทุกคนไปลองตามกันดูครับผมว่าเชียงใหม่มีอะไรบ้าง
แล้วเราไปดูกับแฟนๆเชียงใหม่มาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ค่อนข้างที่จะดีใจมากๆเลยนะเพราะที่จริงเราก็คือเราก็แอบเห็น cutting เบาๆก่อนแต่เราไม่ได้รู้ว่าเอ้ย cutting ออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับเราก็เลยเรียกว่าเอาพอไปเห็น cutting จริงก็เรียกว่าดีใจมากๆเพราะว่าคืออย่างบางซีนเนี้ยเราเดินขึ้นเขาหลายชั่วโมงเลยอะไรเงี้ยแล้วพอออกมาเราเห็นแบบซีนนั้นออกมาโอ้โหรู้สึกประทับใจที่แบบทุกคนทั้งผมทั้งทีมงานเอยหรือทุกๆคนก็แบบตั้งใจทำออกมาแล้วก็ออกมาดีมากๆใช่ครับ
ก็เรียกว่า happy เพิ่ง EP 1เองเดี๋ยวให้แฟนๆติดตามค่ะมีทั้งหมดกี่
EP 1
EP คะ
ทั้งหมด10 EP ครับผม
ก็ใครที่แบบยังไม่เคยเห็นคินเล่นซีรีส์เรื่องนี้แน่นอน
ใช่ครับก็อย่าไปติดตามกันได้ครับผมเดือนฟาง The Hidden Room
อ่ะเพลงค่ะ
เพลงครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็มี2ซิงเกิลครับผมคินเพิ่งปล่อยไปครับผมก็จะเป็นเรียกว่าเป็นมาในธีมของ Boys Love Exclusive MV Series นะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวที่ฮ่องกงครับผม2 MV ก็จะเป็นเรื่องราวเดียวกันครับผมก็เพลงแรกชื่อว่าแอบรักเพื่อนรักครับผมเพลงที่2ก็ชื่อว่าอยากมีเธอใกล้ๆครับผมที่เพลงแรกคินได้พี่จำทั้ง2เพลงก็เป็นพี่จำมาเล่นคู่กับคินนะครับส่วนเพลงที่2ก็มีพี่แทดแอตลาสมา featuring ด้วยครับผมแล้วก็ ใน part ของ MV ก็ได้พี่บอสคุโนนะครับแล้วก็มาเป็น Executive นะครับผมแล้วก็ Direct แล้วก็ Director อีก2คนก็คือพี่หลินกับพี่เอสครับผม
เรียกว่า MV ก็คือแฟนๆแบบว่าจิ้นฟินกันสุดฤทธิ์
ใช่ที่จริงผลตอบรับดีมากเลยนะผมรู้สึกดีใจมากๆเลยเพราะว่าต้องบอกกันว่าผมถ่าย MV คือเหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยมากๆทุกคนแล้วเหมือนกับว่าทีมงานทุกคนก็คือไม่ใช่เหนื่อยสุดๆเพราะไม่ใช่แค่ผมหรอกเพราะว่าเราตื่นเช้ามันต้องไปเซตโลอะไรเงี้ยแล้วพอแบบ ผลตอบรับออกมาแบบดีมากๆก็ดีใจแทนทุกคนแล้วก็อยากขอบคุณทุกคนด้วย
ให้แฟนๆไปดูกันให้ถึง10 ล้านไวๆ
โอ้ยสาธุครับ
ล่าสุด
ครับ
คุณเห็นพี่มาร์คคริสหรือยังคะเขาทำไมเขาชอบใส่เอวลอยมากเลยเขาส่งรูปคุณได้เห็นล่าสุดเขาหรือยัง เอวลงเอวลอยขึ้น
เอลลอยเหรอครับ
เวทีต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เขามาเอลลอยประจำอยู่แล้วเอลลอยประจำ
สีเราเป็นยังไงบ้างคะชุดเขา
<chuckles> โอ้ช่วงนี้ก็ต่างคนก็ต่างยุ่งมากเลยครับที่จริงก็ ต้องก็เรียกว่าต้องคอยถามว่าเอ้ยอยู่ไหนบางทีมาก็จะแบบถามบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ก็ยุ่งกันทั้งคู่เลยครับผม ใช่ครับแล้วคินก็ปล่อยเพลงด้วยมีละครด้วยแล้วเดี๋ยวของมาก็จะมีเพลงด้วยใช่ครับ
ในฐานะที่เราก็เป็นสายแฟชั่นเหมือนกันชุดมาร์คคินเอวลอยแบบอย่างน่ารักบนเวทีคุณเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะชอบไหม
โอ้ถ้าผม ก็ที่จริงก็เคยอยากลองใส่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าคิดว่า
เราต้องใส่คู่กันเลยป่ะ
น่าจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ <laughs> น่าจะคนละสไตล์เลยครับผม
แต่เขาต้องใส่บล็อกแบ็คอะไรอย่างเงี้ยหรอแล้วของคินเป็นสายอะไรถ้าไม่บล็อกแบ็ค
ใช่แบบ เอาบล็อกแบ็กจูเนียร์กันครับ
ก็ไปจูเนียร์ก็ตามๆกันไป
<laughs> ใช่ครับผม
เดี๋ยวเราแอบหวังว่าคืออาจจะมีใครมาแจม
โอ้ยแต่ที่จริงเดี๋ยวผมมีเรียกว่า โปรเจกต์นะมีโปรเจกต์ที่แบบว่าเรียกว่ากำลังจะปล่อยออกมาครับผมใช่ก็เป็นเรียกว่า live session ครับผม ใช่เป็น live session ของ
กับแพทป่ะ
จะเป็นใครต้องรอติดตามแล้วกันครับจะเป็นใครต้องรอติดตามนะครับ live session
spoil หน่อยเปล่า spoil หน่อยเปล่า
<laughs> ก็ผมอยากก็ตั้งใจมากครับผมทั้งผมทั้งอีกคนหนึ่งตั้งใจถ่ายกันมากๆเลยครับผม
อีกคนนึงเป็นคนใกล้ตัวเปล่ามีงานร่วมกันหรือเปล่า
ก็ต้องรอติดตามครับผม
เขาอยู่ในวงบอยแบนด์หรือเปล่า T-Pop หรือเปล่า
โอ้โหพูดยากเลยครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยครับว่าอยู่ในวงไหนหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมก็จะมี live session ของเพลง แอบรักเพื่อนรักครับผม ใช่ครับก็อยากให้ทุกคนรอติดตามลองทายดูก็ได้
พูดมาขนาดนี้แฟนๆอยากจะแบบรู้อักษรย่อแล้วนะ
โอ้ยอย่าดีกว่าครับผมคือลองทายกันดูก่อนก็ได้ว่าเป็นใครครับผมว่าไม่นานเกินรอแน่นอนใช่ครับ
แท็กคินมาเลยเพราะว่า
แท็กมาบอกได้เลยว่าคิดว่าเป็นใคร
บอกแล้ว
ใช่ครับเอาที่จริงเพราะขนาดตอนเพลงสองที่ผมทาย featuring ก็ยังไม่มีใครทายถูกผมอาจจะแบบจะมาเซอร์ไพรส์ทุกคนอีกรอบก็ได้ ใช่อาจจะเป็นอาเชอร์
เออใช่ทุกคนอาจจะแบบว่ารออาเชอร์อยู่
<laughs> รออาเชอร์อยู่ใช่ครับ
อีกเมื่อไหร่คะ live session นี้
โอ้ก็เร็วๆนี้แล้วครับผมเร็วๆนี้แล้วครับโอ้โห พรุ่งนี้ก็เร็วไปครับพี่
เดี๋ยวฝากค่ะให้ไปติดตามคินค่ะทุกบทบาทเลย
ใช่ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมสามารถติดตามผมได้ในทุกบทบาทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เดินนายแบบนะครับผมนักกีฬานะครับนักร้องนะครับแล้วก็นักแสดงครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามทุกผลงานของผมด้วยครับผม
และอย่าลืม MV ต้อง10 ล้านนะคะ
สาธุครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
บอกแซวเรื่อง